สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
ได้คลิปตื่นเลยฮะ
อันนี้ มารีวิวผักบ้านบ้านแม่อ้วน ข้างบ้านกัน ดูผักชีฝรั่งสิคะ ผักชีฝรั่งภาษาลาวบ้านเฮาเอิ้นว่าหอมเป เออภาษาไทยว่าผักชีฝรั่งเนาะ ผักชีฝรั่งหอมเปดูเขาออกดอก เต็มเลย จะได้เมล็ดแล้วเนี่ย สวยมากเลย ปูนจนไปหอดปูนเนาะ ไปหอดต้นนู้นอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ผุ่นอะไรเนาะไม่อ้วน
เฮ็ดคลิป อืมไม่ได้ใส่อะไร
เออไม่ได้ใส่อะไรสวยธรรมชาติเลยเวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยนะใส่กระถางใส่ฝุ่นอย่างดีตายเฉย <laughs> เออชอบอยู่ธรรมชาติอย่างนี้
ไม่ได้ใส่อะไร
นี่ ถึงแห้งเหี่ยวก็ไม่ตายอยู่นั่นแหละ เออ
ฝนตกฝนฟื้นคืน
อืม เนี่ยปลูกง่าย แต่ว่าปลูกยากสำหรับคน สำหรับคนอื่นนะ อยู่บ้านแม่อ้วนนะไม่ได้รดน้ำรดอะไรก็ สวยเซยเลย เออ ผักชีฝรั่ง นี่จะมาเอา ใบมันไว้ไปใส่ลาบเลยเนี่ยลาบหมูลาบไก่ ลาบปลา ต้นทางหลังบ้านก็สวย ยิ่งใบยาวเลย ดูใกล้ๆสิเมล็ดนี่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แก่เนาะ ยังไม่แก่นะ นี่แตกขึ้นมา แตกดอกขึ้นมา อันนี้ สวยดีมากเลยเวลาเป็นต้นเล็กๆขึ้นมาเนาะ เป็นแผ่นเลยแหละ ได้แต่มาขอเอาอย่างนี้แหละเอาไปปลูกแล้วมัน
คนอื่นเอาไปปลูกนะมันบ่ติด
ติดยาก เออ
มันเป็นแนวใด
มันไม่มีบุญเขาอยากอยู่แต่กับเจ้าของที่นี่ คนอื่นเอาไปปลูกแล้วติดนิดเดียว เดี๋ยวก็ตายแล้วไม่แตกหน่อแตกอะไรเลยใส่กระถางก็เหมือนกัน จ้า อันนี้หอมเป ผักชีฝรั่งเฉพาะภาษาไทยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ ผักชีฝรั่งละบ้าน